จังหวัดชัยนาท อดีตข้าราชการครูลาออก ผันตัวเองมาทำผลิตภัณฑ์แปรรูปขนุนทอดส่งขายรายได้อย่างงาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าอดีตข้าราชการครู ยอมทิ้งเงินเดือนหลักหมื่นบาท ลาออกผันตัวเองมาทำธุรกิจ พืชผักผลไม้ทอดกรอบขายต่อยอดกิจการจากคุณแม่สร้างรายได้อย่างงามเลี้ยงครอบครัว และคนในชุมชนโดยใช้ชื่อว่าบ้านขนุนทอดนิชาภา ซึ่งบ้านขนุนทอดนิชาภาแห่งนี้ได้มีการผลิตผลิตภัณฑ์แปรรูปหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นขนุนทอด กล้วยทอด เผือกทอด มันทอด ฟักทองทอด และอื่นๆอีกมากมาย โดยวัตถุดิบดังกล่าวล้วนหาได้ภายในชุมชน นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์แปรรูปของบ้านขนุนทอดนิชาภา ยังถือเป็นสินค้า OTOP ที่มีชื่อเสียงในระดับ ห้า ดาวของจังหวัดชัยนาทอีกด้วย ว่าที่ร้อยตรีธนเดช เสนารักษ์ ครูจี อดีตข้าราชการครูเจ้าของกิจการบ้านขนุนทอดนิชาภา เปิดเผยว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่คุณแม่ริเริ่ม ตนเองเป็นรุ่นที่สองที่มาสานต่ออาชีพ ซึ่งในรุ่นของคุณแม่ก็ได้มีการนำวัตถุดิบต่างๆที่เราปลูกอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นกล้วย เผือกมันขนุนมาแปรรูป ที่แรกก็รับประทานกันเพียงในครอบครัว จากนั้นคุณแม่ก็ได้นำวัตถุดิบที่มีอยู่เช่นกัน เช่นกล้วยขนุนมาทำเป็นกล้วยขนุนฉาบรสหวานรสเค็ม ออกจำหน่ายภายในชุมชนและตามตลาดนัดเกือบสิบปี จากนั้นเมื่อ สามสี่ ปีที่ผ่านมา ตนเองเห็นว่าอาชีพนี้สามารถสานต่อยอดสร้างเป็นอาชีพเสริมได้ เลยมาริเริ่มขยายตลาดเพิ่ม ขึ้นโดยอาศัยช่องทางออนไลน์รวมไปถึงร้านของฝากชื่อดังตามจังหวัดต่างๆ ก่อนหน้าที่ตนเองจะหันมาริเริ่มประกอบอาชีพแปรรูปผลิตภัณฑ์ขนุนทอดขายนั้นตนเองประกอบอาชีพรับราชการครูอยู่ สิบเอ็ด ปี จึงลาออกมาครั้งแรกก็ไม่คิดที่จะออกจากการเป็นครูแต่ด้วยที่อยากจะพัฒนาและต่อยอดอาชีพเสริมที่แม่ทำอยู่ เลยตัดสินใจลาออกและขยับขยายโรงงานและกลายมาเป็นอาชีพหลักในปัจจุบัน เพราะสามารถจุนเจือครอบครัวและเงินเดือนจากอาชีพหลักที่เป็นครูได้ ปัจจุบันผลิตภัณฑ์ของบ้านขนุนทอดนิชาภา มีทั้งหมด สิบแปด อย่าง มีทั้งกล้วย มัน เผือก ฟักทอง และขนุนเป็นหลัก สินค้าที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ก็จะเป็นในส่วนของขนุนทอด ซึ่งจะมีการพัฒนารสชาติไปในหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นรสหวาน รสเค็ม ปาปริก้า สาหร่าย ซึ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสินค้าที่ติดตลาดขายดีมากที่สุด เพราะจากอัตราการสั่งซื้อจะมีเข้ามาสัปดาห์ละ สองถึงสาม ตัน รองลงมาก็จะเป็นเผือกทอด กล้วยและมัน สำหรับสินค้าแปรรูปนี้ถือว่าเป็นของกินเล่น พกพาได้ทั่วไปตามตลาด แต่ที่บ้านขนุนทอดนิชาภาจะคำนึงถึงมาตรฐานในการผลิต จึงทำให้เป็นที่สนใจและต้องการจากกลุ่มของผู้บริโภค ซึ่งกระบวนการผลิตของขนุนทอดนิชาภา ได้รับมาตรฐานการผลิตจากอุตสาหกรรมจังหวัดและมีมาตรฐาน อย.รองรับ ว่าผลิตภัณฑ์ไม่มีการใส่สีหรือใส่วัตถุกันเสีย สามารถเก็บได้ที่อุณหภูมิห้องทั่วไปสำหรับท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูป บ้านขนุนทอดนิชาภาก็สามารถติดต่อได้ที่โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด หรือที่ เฟซบุ๊ก ห้างหุ้นส่วนจำกัดบ้านขนุนทอดนิชาภา หนึ่งร้อยหกสิบแปดทับหนึ่ง หมู่สอง อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท
ก็อาชีพเนี้ยมันเป็นอาชีพที่เริ่มมาตั้งแต่รุ่นแม่นะครับ อย่างรุ่นผมเนี่ยรุ่นที่สองแล้วนะครับ คือรุ่นแม่เนี่ยได้ประกอบอาชีพโดยนำวัตถุดิบแปรรูปนะครับ โดยมี ผลิตนะครับ ก็คือเหมือนเราปลูกในบ้านอยู่แล้ว เป็นสินค้าที่เหลือใช้ในบ้าน เช่นกล้วยมันเผือกขนุนอย่างเงี้ยครับ มาแปรรูปโดยแม่เป็นคนริเริ่มนะครับ มาประมาณสักสิบกว่าปี นะครับ โดยเอาขนุนเอากล้วยมาแปรรูปก่อน เป็นกล้วยฉาบกล้วยเค็มปกติทั่วไปนะครับ แต่ตอนแรกๆก็กินกันภายในครอบครัว หลังๆก็เหมือนว่าเป็นอาชีพเสริมได้ คือมาทอดแล้วเอาไปขายตามตลาดได้ โดยเริ่มแรกเลยแม่เนี่ย นะครับ ก็คือผลิต แล้วก็เอาไปจำหน่ายตามตลาดนัดของถม แล้วก็ ตามงานวัดต่างๆ คืออันนั้นรุ่นแรกๆนะครับ แล้วก็ส่วนผมมาต่อยอดเนี่ยสัก สามสี่ ปีที่แล้ว ก็คือเรามาประกอบอาชีพต่อยอดจากแม่ คือมันเริ่มเป็นรุ่นสองเนี่ยก็จะเป็นเริ่มเป็นตลาดออนไลน์ มาขยายตลาดขึ้น มาหาตลาดเป็นตลาดค้าส่ง ตลาดของฝาก ตามร้านของฝากต่างๆ ชื่อดังตามจังหวัดต่างๆนะครับ แล้วก็เริ่ม ขยับ การผลิตให้เป็นขยายใหญ่ขึ้น มาเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดบ้านขนุนทอดนะครับ
ก่อนหน้านี้พี่ทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ
สมัยก่อนนะครับ ก็ตั้งแต่เรียนจบมาใหม่ๆก็สอบติดเป็นครูนะครับ อยู่ สำนักงานกศน ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสกลจังหวัดชัยนาทนะครับ อยู่กศนจังหวัดชัยนาท โดยเป็นครูอยู่ที่อำเภอมโนรมที่แรก แล้วก็ย้ายไปเนินขาม แล้วก็สัพยานะครับ เป็นครูมา สิบเอ็ด ปี แล้วก็ลาออกมานะครับ
ทำไมถึงคิดลาออกจากครูแล้วมาทำประกอบอาชีพตรงเนี้ยครับพี่
ตอนแรกก็ไม่อยากลาออกนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ไม่อยากลาออก เพราะมันเป็นสิ่งที่เราเรียนมาด้วย เราจบครุศาสตร์มานะครับ จบครุศาสตร์อุตสาหกรรมมาก็อยากต่อยอด คืออยากเป็นครูเต็มตัวแล้วละนะครับ แต่ด้วย เรามี อาชีพที่รองรับอยู่แล้ว คือที่บ้านประกอบอาชีพนี้อยู่แล้ว ก็เลยเกิดการผลิตนะครับ แล้วก็มาต่อยอดจากรุ่นแม่ โดยตอนแรกเนี่ย ก็คิดว่ามันแค่เหมือนว่าเป็นรายได้เสริม รายได้เสริมกับอาชีพหลักที่เป็นอาชีพราชการอยู่แล้ว ก็เลยมาต่อยอด จนต่อยอดจากอาชีพหลัก เอ้ย อาชีพรองนะครับ ในการแปรรูปวัตถุดิบเนี่ย เป็นอาชีพรองก็เลยเกิดเป็นอาชีพหลักขึ้นมา เพราะมันสามารถจุนเจือครอบครัวได้ แล้วก็ทดแทนอาชีพหลักเราได้นะครับ แล้วก็อาจจะขยายต่อยอดให้มันคงกว่านี้ก็ได้นะครับ
ปัจจุบันเนี้ยครับในอ่านิชาภาขนุนทอดที่เนี่ยพี่มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างครับกี่ชนิดกี่อย่างครับ
ตอนนี้นะครับ ผลิตภัณฑ์ของ บ้านขนุนทอดเนี่ยมีทั้งหมด สิบแปด อย่างนะครับ มีทั้งกล้วยมันเผือกฟักทองและก็ขนุนเป็นหลักนะครับ เบสของเราเลยคือผลิตภัณฑ์หลักก็คือขนุนทอด เห มีขนุนทอดรสหวานเค็มบาร์บีคิวปาปริก้าสลาย อันนี้คือ สินค้า อันดับต้นๆเลยที่เราขายดี เพราะมีปริมาณการสั่งซื้อต่ออาทิตย์เนี่ยประมาณ สองถึงสาม ตันต่ออาทิตย์เลย แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นเผือก ซึ่งอันเนี้ยก็ได้โอท็อปห้าดาวด้วยนะครับ ขนุนได้สี่ดาว แล้วเผือกได้ห้าดาว แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นกล้วย แล้วก็มัน แล้วก็ฟักทองตามลำดับ คือตอบแล้วต้องบอกว่ากลุ่มตลาดสินค้าแปรรูปพวกกล้วยมันเผือกเนี่ยเป็น สินค้าที่เรากินเล่นทั่วไปอยู่แล้ว เราจะเห็นได้ตามตลาดนัดตามของถมตามพื้นที่ต่างๆ ทั่วทุกจังหวัด แต่ด้วยผลิตภัณฑ์เราเนี่ยมีสินค้าอีกเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นขนุนอีกฟักทองอีกที่ฉีกแนวมากกว่าที่ตลาดมี มันก็เลยเหมือนเราเพิ่มกลุ่มลูกค้าที่แปลกใหม่มากกว่ากล้วยแล้วก็มันเผือก ทีเนี้ยการเข้าถึงตลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดที่เราทำอยู่ แล้วก็ตลาดค้าส่ง การสร้างสินค้าให้มีความสนใจหนึ่งและ แล้วก็การสร้างผลิตภัณฑ์ให้มี มาตรฐาน มีรสชาติที่ไม่เปลี่ยนแปลง มีรสชาติที่คงที่นะครับ แล้วก็มีความอร่อยที่ลูกค้าต้องการ มีความสะอาด อันนี้เป็นสิ่งสำคัญในการผลิตของเรา ทำให้ลูกค้าสนใจแล้วก็ มีการต่อเนื่องของการสั่งซื้อและการการ รับประทานมากขึ้น ตรงนี้ไม่มีเลยครับ เพราะว่าเราผ่านมาตรฐานการตรวจของอุตสาหกรรมจังหวัดนะครับ แล้วก็มีมาตรฐานของอย.รองรับ นะครับ ว่า ผลิตภัณฑ์ของเราไม่มีการใส่วัตถุกันเสีย ไม่ไม่ใส่สี และไม่ใส่สารกันบูดนะครับ สามารถเก็บที่อุณหภูมิห้องได้เลยอย่างน้อยสองเดือนนะครับ ถ้ามีการ เสียเปลี่ยนกลิ่นนะครับ ก็คืออันเนี้ยอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ เดือนขึ้นไปครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ ห้างหุ้นส่วนจำกัดบ้านขนุนทอดนะครับ อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งหกแปดทับหนึ่ง หมู่สอง ตำบลชัยนาท อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาทนะครับ หรืออีกช่องทางหนึ่งช่องทางทาง Facebook คือบ้านขนุนทอด นิชาภา
ธนพล แสงทองข่าวภาพจังหวัดชัยนาท พี พี News Thailand รายงาน
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด สิบสอง ไร่หนึ่งงานหกสิบ ตารางวา เสนอขายไร่ละหกล้านห้าแสนบาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอดีไลน์ ต้น ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายที่ดินด่วนขนาด เก้า ไร่ สาม งาน สามสิบห้า ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวก โฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา สี่สิบห้า ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยสอง ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ ซี พี ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต ห้าร้อย เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านสามแสนบาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด สิบเก้าจุดห้า ตารางวา ราคาประเมิน หกพันห้าร้อย บาท ต้องการขายในราคา สี่แสน บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ขายที่ดินด่วนจำนวน สี่สิบหก ไร่ติดถนนเส้น สองสี่ สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย สาม ชั้น ขนาด สี่ร้อยยี่สิบแปด ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ สองร้อย คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน สิบหก ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง สิบสาม ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม